สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปา มาดูนะครับ ตี้ดินนะครับ ตี้ดินเปล่านะครับ พร้อมสร้างบ้าน เนื้อที่ 100 ตารางวา หรือ 1 งานนะครับ นะครับ แปลงนี้สวยครับ ตี้ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บ้านสันต้นขามนะครับ ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ สวยเลยครับ จะแพนไปดูนะครับ ครับ ตอนนี้เปิ้นปลูกบ้านหมดเลยนะครับ ครับ ถนน มีถนนคอนกรีตเรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวโฉนดเดี๋ยวผมเอาขึ้นข้างบนเลยนะครับ โฉนดสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อยู่ข้างบนนี่เลยนะครับ สวยครับ ข้างบ้านก็มีบ้านหมดแล้วครับ ตังหน้าบ้านก็ มีบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เฮาขายตารางวาละ 9,500 นะครับ 100 ตารางวาก็คือ 950,000 นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ 100 ตารางวานะครับ สวยครับแปลงนี้ครับ ดูจากโฉนดก็ฮู้แล้วนะครับ สี่เหลี่ยมสวย รอบบ้านก็จะมีบ้านปลูกสร้างมาหมดแล้วนะครับ ครับ รอบตึงข้างตึงหน้าบ้านนะครับ ครับ ครับ ทางเฮาพร้อมปลูกสร้างบ้านหื้อเลย ได้เลยนะครับ ครับ ตรงสโลแกนว่าสร้างบ้านตามใจผู้อยู่นะครับ ครับ แล้วแต่นะครับว่าลูกค้าจะดีไซน์จะใดนะครับ ตางเฮาจัดสร้างหื้อได้หมดนะครับ นะครับ ราคาถูกๆ นะครับ สำหรับตี้ดินแปลงนี้นะครับ ครับ พิกัดห่างจากถนนพหลโยธิน เดี๋ยวผมเอาขึ้นข้างบนหื้อนะครับ ว่าห่างจากกี่กิโลนะครับ ตี้ดินนี่ก็ใก้นะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพฯ บ้านดำอาจารย์ถวัลย์นะครับ ราชภัฏ ตลาดบ้านดู่นะครับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ ไกลหมดเลยนะครับ ถึง มฟล นะครับ แม่ฟ้าหลวง มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ไกลหมดเลยครับ ครับ สร้างบ้านได้เลยนะครับ พื้นที่นี้ครับ เฮาพร้อมสร้างบ้านหื้อได้เลยนะครับ ราคาตั้งแต่ 1.65 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ก๋ำลังงบของลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาออกแบบกั๋นแหมกำก็ได้ครับ สำหรับตี้ดินแปลงนี้นะครับ ตี้ดินสวยครับ ครับ ครับ ก๋ำแปงก็สามารถ ก่อด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เพราะสองข้างนี่เพื่อนบ้าน ก่อกำแพงให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ถนนคอนกรีตนะครับ กว้างครับ สะดวกสบายครับ น้ำก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน น้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับ นะครับ สวยครับ ด้านหลังติดทุ่งนานะครับ มีทุ่งนาอยู่ครับ นี่ก็จะเป็น ที่จะบ่หันนี่ก็คือจะเป็นหญ้าครับ ถมดินไว้เมินแล้วนะครับ สามารถเข้ามาดูที่ดินได้นะครับ หรือโทรมาหาผมได้ครับ เบอร์ 0996638088 นะครับ ไอดีไลน์ก็ ekkpong2529 นะครับ ตักมาได้ทุกวันและทุกเวลานะครับ นัดดูบ้านได้นะครับ นัดดูที่ดินได้ครับ มาคุยเรื่องแบบบ้านแบบหยังได้ครับ เฮาพร้อมยื่นกู้ดำเนินเรื่องก่อสร้างให้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ลูกค้าจะต้องการแบบบ้านแบบใดนะครับ เฮาจัดให้หมดนะครับ กับทีมช่างคนงาน ทีมงานคุณภาพนะครับ จัดสร้างบ้านหลายหลังแล้วนะครับ ในโครงการเนี่ยครับ นี่ก็จะบ่ใจ้บ้านโครงการนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านตี้ดินแบ่งขายนะครับ นะครับ ตี้ดินแบ่งขายครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ บ่มีก้าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นข้อดีของตี้ดินเนี่ยครับ เข้ามาก็จะเป็น มาเป็นสมาชิกของในหมู่บ้านสันต้นขามนี่เลยนะครับ ครับ สะดวกปลอดภัยครับ ครับ เป็นบ้านก็ขึ้นมาหลายหลังแล้วครับ สี่ห้าหลังนะครับ โซนด้านหน้าครับ ครับ แล้วคลิปต่อไปผมก็จะทำคลิป ยื่นกู้อย่างไรหื้อผ่านนะครับ ยื่นกู้แบงก์จะใดหื้อผ่านนะครับ จะต้องมีอะหยังพ่องนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดา อาชีพอิสระนะครับ แต่คนทำงานประจำนี่ก็ตายตัวอยู่แล้วนะครับ กู้ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ตี้ดินแปลงนี้ครับ 100 ตารางวาหรือ 1 งานนะครับ ขายที่ 950,000 บาทนะครับ เฉพาะตี้ดินนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบบ้านแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ ได้หมดนะครับ สร้างให้ได้หมดนะครับ ตามที่งบของลูกค้าวางไว้นะครับ บ่เกินบ่ขาดนะครับ บ่มีงบเกินแน่นอนครับ กู้สร้างบ้านก็ถ้าสามห้องนอนสองห้องน้ำก็บ่เกิน 1.9 อะครับ ล้านบาทนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำบ้านเดี่ยวนะครับ หรือจะทำแบบบ้านเหมือนบ้านตรงข้ามนี่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ราคาก็บ่เกินเนี่ยครับ 1.9 นะครับ สองหลังเนี่ยนะครับ 1.99 นะครับ สวยครับ เอาดีไซน์ได้ทั้งหมดนะครับ ครับ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อตวยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะปาไปดูตี้ดินตี้ไหนในเจียงฮายนะครับ ตี้ดินเหมาะๆ นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าครับ ผมจะเอาคลิปมาลงนะครับ ตี้ดินตี้ไหนเหมาะๆ แป๋งบ้านเหมาะๆ ครับ เดี๋ยวผมเอามาลงหื้อท่านผู้ชมได้ติดตามกั๋นต่อนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ